มโอ้พี่บอลจะใส่พ่อเต็มกล่องเลยเหรอ โอ้โหเอาใส่เต็มเลยเอา ใส่เต็มเคลียร์เคลียร์ให้เต็มเลยนะ ตำรวจจะจับไหมเนี่ยพี่บอล
เออเขาจะไม่จับหรอก
เอาใส่ให้เต็มด้วยเอา อืม โอ้โห ลูกวางยาแล้วครับ เอาฝาท้ายหลุด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ อ่าเอาใส่ไหม
ไม่ได้
อ่าได้แล้วได้แล้ว
เออฉันจะสมบัติ
อ่ะ เออเอา
ไม่ต้องเอาสมบัติหรอก
อ่าเอา
ต้องแค่ทรายนั่นแหละ
เออใส่อันเปียกๆลูก
ไม่อันเปียก
เออนั่นแหละอันตรงนั้นแหละเอออ่า โอ้โหลูกวางยาแล้วครับผม ฮ่า รถ รถพ่อจะออกได้ไหม
เอาได้อยู่นะ กดจะจูด
อืมนะแน่นแล้วเอาใส่อีกใส่ให้เต็มเดี๋ยวไม่ต้องดันไม่ต้องดันเอ้ย จุ่ม เอา แค่นี้เหรอ ใส่อีกไหม
แค่นี้
อ่าเดี๋ยวพ่อสตาร์ทรถก่อน โอ้โห โอ้หนักมาก หนักมากครับพี่บอล
เทตรงนั้นครับ
เทตรงไหนเทที่เดิมไหม
ที่สอง
ฮะ
โอ้ยสองตรงนั้นครับ ที่สอง
เดี๋ยวพ่อ เดี๋ยวพ่อลองวิ่งดูก่อนว่ามันวิ่งได้ไหม
วิ่งวิ่งได้อยู่
โอ้โอ้
ไปทางนั้นครับ
ไป
อ้าน้ำมันหมด
โอ้โห ลูกเททรายครับ อ่าเติมน้ำมันให้พ่อหน่อย อ๋อเต็มถังเลยนะนี่ถังน้ำมันอยู่ข้างล่าง
อะไร
เนี่ยถังน้ำมันอยู่ตรงนี้
มันเป็นเกิด
อืมเอา อ่าเทเลย
ทำแล้ว
โอเค <laughs>
มันไม่ใช่ครับ บังคับ
ไปครับเอาทรายไปส่งครับเต็มกล่องครับ ตำรวจจับไหมครับ
ไม่จับตา ก่อนไปมันเดียวไง ไปตรงนี้ครับ
หืม
เฮ้ยไม่ต้องเทตรงนี้เทใส่หมดเลย
เทใส่ตรงนี้เหรอพี่บอลเก็บนะ เก็บนะ กวาดเก็บนะเนาะ เดี๋ยวค่อยเก็บเนาะ
เราจะทำอะไรต่อ
พี่วันต้องช่วยพ่อเก็บถ้าเทตรงเนี้ย
สวนสัตว์หรือว่า ทำไมหรือว่าสวนสัตว์ทำทาง
ทำอะไรทำทางดีกว่า
ก็สวนสัตว์
อือหือ เทตรงไหนไปเทที่เดิมเนาะ ไปเทที่เดิมเนาะ
ตรงนี้แหละ
ฮะ ตรงนี้เหรอ พี่วันช่วยพ่อเก็บนะ
โอเค
อ่ะมาถือกล้องถ่ายให้พ่อมา
หนูจะเก็บเองฮะ
โอเค ทดสอบระบบครับยกยกไหวนะครับ โอ้โหไม่น้อยนะครับเนี่ย เอ้เบรก
ตัวนี้เปลี่ยนชื่อเลย
อืมจีเกตโอ้โหเยอะนะครับเนี่ย โอ้โห
เยอะเหรอ
เยอะนะ
เดี๋ยวว่าจะไปเอาแล้ว
เอา